ฝึกเล็งเป้าหมาย อาวุธที่เลือกเพื่อเล็งเป้าหมาย อะไรวะเนี่ยเปลี่ยนอาวุธเหมือนเดิมเลย ให้เหมาะสมกับเป้าหมายที่ยิง ไม่แหละ เฮ้ยครั้งนี้เป็นระเบิดฮะ มี multiple sticky bomb ด้วยเหรอ สามารถติดระเบิดแบบหลายลูก แล้วก็สามารถ ตุ้ม <laughs> โอ้น่าสนใจ อ๋อเล็งข้างบนเล็กน้อย เพื่อให้ลูกระเบิดไปไกลขึ้น แค่เนี้ย เอาครั้งนี้ไม่ต้องเดินเองเว้ย อันนี้คือ Demoman นะครับ เป็นคลาสที่ มีอาวุธ ที่อนุญาตให้เขา ไปสู่เป้าหมายด้วยการทำลายล้าง Sentry Position เป็นตัวบู๊แหละ เอาง่ายๆ Demoman นั้นมีอาวุธทั้งหมดก็คือ Grenade Launcher นะครับคืออันนี้ Sticky Bomb Launcher นะครับ ก็เป็นแบบไอติด นะระเบิดติดระเบิดน้ำเมื่อกี้ แล้วก็ขวด มาทำหาอะไรวะเนี่ยอ๋อตีแล้วแตกด้วย ก็ใช่แหละ ก่อนอื่นเราต้องมาใช้ Grenade Launcher เพื่อจัดการศัตรู ก็คือถ้าโดนศัตรูมันจะไม่เด้ง แต่ถ้าไม่โดนมันจะเด้ง โอเค รับทราบ นี่ฮะ ถ้ามันไม่โดน มันจะเด้งออก มันจะเด้งไปมาไปมา แต่ถ้าโดนศัตรู ปุ้ม มันจะไม่เด้งครับ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวไหมมาถึงก็ไม่โดนเลย ก็ไม่ยากนะ ผมว่าปืนนี้ผมค่อนข้างชิน แต่มันมีจำกัดมีกี่นาที2 3 4 4เองเหรอ1วิ โอ้ มีแบบ multiple target ด้วยว่ะ อ๋อ เขาบอกว่าให้ไปข้างหลัง ต้องเด้งสูงๆทั้งนั้น นั่นแหละ สวย แม่งหลบมุม มันหลบอยู่ข้างหลัง payload นะเมื่อกี้ ต่อไปเป็น sticky bomb นี่ครับ สามารถวางไว้หลาย ๆ อันได้ ก็คือแปะไว้หลาย ๆ อันได้ แล้วก็กดรีโมทด้วยคลิกขวา นี่ วางไว้หลาย ๆ อัน แล้วก็ ตุ้ม โอเค เข้าใจ เหมือนกับระเบิดครับ เป็นกับระเบิดที่แบบว่า reload อย่างเร็ว กด 2 เพื่อใช้ sticky bomb ตอนนี้ใช้แล้ว Cherry Delay มีการยิงที่ค่อนข้างเร็วกว่าไอ้ grenade launcher เมื่อกี้นะครับ นั่นแหละ มันใช้ รีโมทได้ครับ นี่ เอ้าไม่ติดวะสรุปมันติดตัวคนได้ไหมเนี่ย มันเด้งออกเลย <laughs> สำหรับ player ตัวจริงหรือเปล่าวะ แบบว่า ตัวเป็นๆมันถึงจะติด แต่อันนี้เป็นไม้ไง มันก็เลยไม่ติด แน่ๆเลยเนี่ย แต่มันเขียนว่า sticky bomb นะ เออ งงเว้ย ไหนเอาตัวจริงมาดิ คราวนี้ให้จัดการ all five อ๋อ นู่นตัวหนึ่ง หนึ่ง สอง สามด้วย8ระเบิดครับ 4 5แทงมันต้องนี่หน่อย 6 7 8 บุ้มโคตรเท่เลยวะ เออ sticky bomb ครับ สามารถ detonate ทุกครั้งที่เราใช้เมาส์2ก็คือคลิกขวาเนี่ย ตุ่ม เนี่ย โอเครับทราบ ต่อมาระยะไกล long range sticky ยังไงวะ กดเมาส์หนึ่งกดค้าง เอ้ยมันชาร์จได้ด้วยเหรอเนี่ย What the เอ้ย โอ้โห โอเค เพิ่งรู้เลยว่ามันชาร์จได้ แม่นี่อะไร <laughs> เอ้า จบการศึกษาแล้วครับ อันนี้ 50% เหมือนกันปะ โอเค done เอาผ่านแล้ว โอเค เดี๋ยวตัวต่อไปเจอกัน เชี่ยมาแล้วเว้ย ไอ้ท็อปอยู่ฝั่งไหนวะ โอเค อยู่ฝั่งเราเว้ย มา ได้เล่นกับเพื่อน แต่ไม่ได้คุยเลยครับ สวยสวยสวย ข้างบนข้างบน นี่แล้ว เอาอย่างเรื่อง เชี่ยสไลด์ โอ้โหมันโถมาแบบ เดดเอาว่า double kill เออ เชี่ย what the fuck มันเละแล้วใครตายเนี่ย บุกเว้ยบุกเว้ยเออ ท็อปหันมาแบบมาทางนี้ทางนี้ มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนโอ้โหเอาอย่างเรื่อง เหี้ยท็อปแม่งอยู่ข้างบนเลยเหรอระวังเพื่อนระวัง เดี๋ยวตายละสวย medic หน่อย medic ขอ heal หน่อย เฮ้ยไม่มี heal thank you thank you นี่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  เอาไอ้เชี่ยเพื่อนกูตายโอ้โหมีป้อมต้องเคลียร์ไอ้น่ะป้อมให้กูหน่อย โอ้โหโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฝั่งนู้นมันก็เอามาเหมือนกันเว้ย บุกเลยโบบุกเลยโบ อุ๊ย achievement ขึ้นเฉยเลย โอ้โหผมว่าสำหรับเกมนี้การตายเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลย <laughs> ตายแบบเกลื่อนกลาดอะ เกลื่อนกลาดโอ้โหทีม support แบบอย่างดี เนี่ย โดบเต็มที่เลยเว้ย ทีนี้เราก็แค่เคลียร์ไอ้พวกเฮียนั่นที่กำลังจะออกมาครับ ฉะนั้นเราวางกับระเบิดเอาไว้ วางไว้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย แต่พอมันเริ่มมากันเราก็ระเบิดตู้มครับ ช่วยกันยึดช่วยกันยึดช่วยกันยึด มายังมายัง ตีกูทำไม ว้า โอ้ยมึงลงทุนฆ่าตัวตายเพื่อมาฆ่ากูไอ้เหี้ย เกินไป อุ้ยซามูไรอ่ะซามูไร Teleport
Mission begins in 30 seconds.
เอ้ย นิ่งไปเลย อุ้ย ผมมาถึงก็ระเบิดระเบ้อเลยเฮ้ย Scary Movie มา ไหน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  มาแล้วพวก ไอ้ทำไมไอ้คนนั้นมันสีเขียววะเนี่ย พวกเดียวกับเราวะเนี่ย <laughs> มึงพวกเดียวกันปะเนี่ยเฮ้ยทำไมมึงเขียวอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่คืออะไรทำไมมันหมุน เอ้าโอเคเข้าใจแล้วเราต้องไปเอากระเป๋าอะ เพราะฉะนั้นบูฝ่าไป แต่ฝั่งเราได้มา2 อันแล้วเนี่ย เพื่อให้ได้3 อันถึงจะชนะ เอ้าทำไมกูมาอยู่ทีมสีฟ้าล่ะท่านเนี่ย โดนย้ายเฉย งง อยู่ก็โดนย้ายขนาดเกมนี้ยังผลักกูมาอยู่ทีมที่แพ้อีกอะเนี่ย กูถามจริงเหอะมันจะมีเกมไหนที่ให้กูอยู่อย่างยุติธรรมบ้างวะ เมื่อกี้กูยังอยู่ทีมแดงที่จะชนะอะไรวะเนี่ยงงไปหมดละ สแปมกัน spam damage spam damage ฝั่งเราไม่มี medic เหรอวะ เหมือนจะไม่มีวะ เดี๋ยว reload ก่อน reload มันต้องค่อยๆ reload อุ้ยป่าเหี้ยอะไรมาอุ้ยตายไป2ครับแหมเปิดมาก็มันๆเลยเราตัวมันสแปมไง ไอ้อะไร ไม่ ชนะเว้ย แม่เด็กเอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วถ้าเต้นยอดนิยมขอจอยหน่อยขอจอย กดอะไรจอยวะ อ๋อ เอาไปดื่มแทนซะงั้น เอ้ย โยโยโยเฮ้ยทำไมท่าแปลกกว่าชาวบ้านวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวจะเอี้ยว จึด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  นี่แหละสิ่งที่มันที่สุดในเกมนี้ ดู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 เดี๋ยวดูของจริงมันเป็นยังไง นี่ดันมันทั้งอย่างเงี้ยแหละ <laughs> กูดันเองไปเลยกูไม่เล่นแล้วตามสบาย เดี๋ยวฝั่งนั้นสีแดงเหรอทำไม อีหลบเดิมๆ โอ้โหแต่งตัวซะกูเดี๋ยวแบทแมนเลย ผมยิงดักไว้ตรงนี้ นั่นไงกูว่าแล้วต้องมี แม่งหนีทันไหวตัวทันไอ้พวกนี้นี่ ไม่รู้ละนี่เลยโดนอย่างเลยโดนเลยอยู่เป็นกลุ่มเลยอ่ะเราเนี่ยทาพูดเลยว่าเนี่ยกู ไม่รู้ละชิบหายละชิบหายละหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน อยากได้ฮิวขั้นสูงเลยตอนนี้ อุ้ย payload ก็ฮิวให้ด้วยเหรอวะ เฮีย ตายตาย sniper ไอ้เหี้ย กูต้องเป็น engineer แล้วป่ะเนี่ย โอเค ต้องเป็น engineer เองเพื่อสร้าง teleport เอง เดี๋ยว โอ้ มันให้ยิง scout เหรอ เดินเองก็ได้วะ คือถ้าไม่เป็น engineer ไม่เปิดก่อนหรือยังไงวะนั่นงง บอกเลยว่าจบหลักสูตรออนไลน์ อะไรเนี่ย อุ้ย ใช้วิธีเด้งวิธีเด้ง มุมเนี้ยสู้ไม่ได้หรอก ตกใจตกใจ มี เรายิงดักเอาไว้ครับ
I'm sorry, engineer. I will protect yourself.
I'm sorry ไหนข้างหลังอะไร ไม่เห็นมี โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ล่ะ โดนหมดอะตอนนี้ กูมีฮิวไม่จำกัด อะไรเกิดอะไรขึ้นเอ้ามาอยู่ๆหาย snipe อีกเหรอ หรือมึงเป็น spy อย่ามาแทงกูนะกูยิงไว้ก่อน เอาละเอาละมึง spy เปล่าไม่นะยิงเช็คก่อนยิงเช็คก่อน มันต้องเช็คมันต้องเช็คครับ เดี๋ยวนะ แม่ง lag ด้วยไงประเด็นเนี่ยกูจะเล่นยังไงเนี่ย ไอ้เชี่ยแล้วอยู่ๆก็โผล่ดงกลางศัตรู ดีเว้ย สถานการณ์งงใช่ไหมเอาแล้วทำไมปืนกูไม่เด้งวะเนี่ย อยู่ตรงนี้ก็หมดอยู่ตรงนี้ก็หมดโอ้โห มันเป็นเอฟเฟกต์ปืนนี้ นี่ spy เกือบแล้วไฟโรอยู่ข้างหลังตายร่วมกัน <laughs> มันเร็วมากอะนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก วุ่นวายจัดเกมนี้เอาอยู่ๆก็ตายเอา <laughs> อะไรวะเนี่ย มาทุกอีหลบ อ๋อ ใจเย็นดิพี่รู้แล้วว่าอยากบู เลิกโวยวายบางที <laughs> แม่งมันต้องหน้าที่บูไม่ใช่เหรอเกมนี้ไม่แม่นมันก็ต้องโดนบ้างแหละ แต่เชียนี่ก็แม่นเกินไปแม่นแต่กะกู แล้วก็โดนคนอื่นยิง อันนี้เขาไม่เรียกแม่นแล้วเขาเรียกว่าดวงดีกับดวงซวยกูมันดวงซวยยังไงล่ะ แล้วถ้าจะบอกว่าโลกนี้ไม่มีคำว่าดวงซวยนี่ก็คงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเนี่ยผมเห็นอยู่ประจักษ์ตาเป็นทุกวันเลย นะ แม่ง ถ้าดวงซวยเปลี่ยนเป็นเงินได้ผมคงรวยที่สุดในโลกอะบอกให้ ไปสักทีดิเฮีย ขอบคุณครับเป็นเกมที่ต้องหันมาฟังตัวเองก่อน <laughs> ในเป็นยุคที่ไว้ใจใครไม่ได้ นะฮะ กูยิงไปเรื่อยอะเดี๋ยว achievement ก็ขึ้นเองว่าไอ้อะไรก็ไม่รู้อะ ขอหน่อยนี่ปืนเดิมอย่างเงี้ย กูดันแล้วกันสไน แต่จอก กูสแปมใส่แซมกลายเป็นสแปมสแปมแซมสแปมแซมใครยิงกูโอ้ยข้างหลังตลอดเวลาเหี้ย กระนำเลยครับเพื่อนกระนำสวยสวย เดี๋ยวนะทีมกูมีกูคนเดียวเหรอวะ มีเป็นล้านนะแต่ว่าเลือกยิงกู มึงชอบกูเหรอ หรือไง มีกูเป็นเป้าหมายในชีวิตว่างั้นเถอะ เสียงยิงแบบปึ้งปึ้งปึ้ง โคตรอย่างเท่อะ เฮียนี่กูเห็นนะไอ้สัตว์เมื่อกี้ อะไรอะ ขอโทษ มึงเล่นเฮียอะไรกันเนี่ย อะไรอะสารสัมพันธ์กันเหรอ What the fuck โอเคค่อยเบาสมองหน่อยแต่ไม่ไปเอากระเป๋าจริงอะ ผมไม่เหลืออะไรให้เข้าใจแล้วชีวิตนี้ ทำอะไรอะเพื่อน เบิร์ดหัวแม่งเลย <laughs> อะไรก็ไม่รู้ แล้วนี่อะไรเนี่ยมึงปล่อยให้มันสร้างได้ยังไงเนี่ยฮะ ไอ้เหี้ยบ้าหรือเปล่า เอาเป่ายิงฉุบกันด้วย อ้าวชนะ กูอยากไปเล่นตรงนั้นด้วยอะ งงมีแต่คำว่างง เหนื่อยวะ ตัวต่อไปคงจะเป็นสปาย สินะ งั้นไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ